อันที่สองครับมาดูต่อคือไฟฟ้ากระแสตรงมาดูต่อนะ ไฟฟ้ากระแสตรงอันเนี้ยออกเวลาดูยังไงสัญลักษณ์นะน้องๆดูว่าสลับกับ
ปิดแล้ว
กระแสตรงเดี๋ยวสลับเดี๋ยวพี่สอนให้อีกทีหนึ่งตัววงจรของน้องๆอ่ะถ้ากระแสตรงมันจะเป็นอย่างนี้ขีดสั้นขีดยาว แล้วมันจะมีตัวต้านทานอะไรไม่รู้อะช่างมันไอตัวต้านทานอะไม่ได้ซีเรียสนะแต่ถ้ามีหางสั้นหางยาวเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าประจุบวกประจุลบอันนี้แหละเขาเรียกว่าเรื่องกระแสตรงนะครับโอเค หลักการมันนะ เคลื่อนที่พี่ย่อคอทอนะเคลื่อนที่จากความศักย์ไฟฟ้าที่สูง V สูง ไป V ต่ำหลักการนะ เคลื่อนที่จากความศักย์ไฟฟ้าสูงไปศักย์ไฟฟ้าต่ำนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปพูดถึงแหล่งกำเนิดก่อนที่จะไปนะครับ แหล่งกำเนิดไฟฟ้านะครับจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่จริงๆมีอยู่5ตัวหลักๆนะที่เอามาใช้กัน ก็คือตัวแรกเซลล์ไฟฟ้า2ชนิด อันนี้พิวเริ่มจดได้แล้วนะ เซลล์ไฟฟ้ามี2ชนิดนะครับมี2ชนิดในที่นี้มีอะไรบ้างปฐมกับทุติยภูมิครับ ปฐมภูมิกับทุติยภูมิ ปฐมภูมิคือใช้รอบเดียวแล้วทิ้ง นะครับใช้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วทิ้งก็เช่นแบบพวกถ่านไฟฉายทั้งหลาย ที่แบบชาร์จไม่ได้นะเพราะฉะนั้นใช้ได้ครั้งเดียว
พี่ไอ้นั่นคืออะไรนะไอ้ตรงมันสีแดงบรรทัดแรก
เคลื่อนที่จากศักย์ไฟฟ้าสูงโอเคครับทุติยภูมิสามารถชาร์จใหม่ได้เรื่อยๆนะ ใช้งานได้หลายๆครั้ง เช่นอะไรบ้างมือถือแบตเตอรี่เรา นะครับใช้ชาร์จแบตได้หรือถ่านไฟฉายที่เป็นแบบ หมดและชาร์จได้มันจะเป็นแบบไม่ใช่รอบเดียวเนาะอันนี้ราคาก็จะแพงกว่านะครับ
ใช่ 15.7
แล้วพอ iOS เลย ของกูเหรอ
ไม่ได้อัพเลยอ่ะ
16แล้ว
ยิ่งรุ่นเก่ายิ่งห้ามอะสนิท
ดูยังไม่ได้เลย
แล้วมึงอัพตอนนี้เนี่ยนะ
มัน คุณโนเปิด
เมื่อกี้ยังเขียนเลย
มันดูยังไงอ่ะ
ต้นน้ำส่งไฟล์ปั๊บพังเลย
เรียบร้อย ปิดแล้วรีเครื่องใหม่ลองดูว่าได้ไหม
สองรอบแล้วพี่
ไม่ได้
ไม่ได้
กูดูไม่ได้อะตอนนั้นกูไปอัปเดตแล้วมันอัปเดตไม่ได้
เอาแอปอื่นไหม เอาเขียนอะไรให้มันแก้ขัดไปก่อนกดโน้ตตัวเองเลยก็ได้มันมีโน้ตอยู่ใน iPad อะ <laughs> คลาสสิกเลย
เอาหอยเหรอ
photoelectric นะครับเดี๋ยวจะเขียนความหมายให้ดู
เอารูปไหม
เออ
น่าสงสารเขานะครับ อันนี้ก็คือ photo มันมาจากไอ้นี่แหละเหมือนว่าการสังเคราะห์แสงนั่นแหละ photosynthesis ก็คือคล้ายๆกันก็คือคำว่าแหล่งกำเนิดไฟฟ้าของพี่ก็คือได้รับแสง แล้วก็จะทำให้กระแสเคลื่อนที่ได้นะครับ โอเค
ไม่น่ารับอ่ะ
ฮะ
ไม่น่ารับอ่ะ
ทำไม
เซลล์ไฟฟ้าได้รับ
อยากจะบ่นมาก
แสง จะทำให้ได้รับแสงนะจะทำให้กระแสเคลื่อนที่ได้
เหรอ
คอทอเคลื่อนที่ได้นะคอทอเคลื่อนที่ได้นะ
เออว่า เออว่าแล้ว
ต่อมา thermo couple นี่เป็นความร้อนระหว่างคู่โลหะ
ไม่ใช่เขียนไม่ได้อีกนะ
อันนี้คือกระแสไฟฟ้า เกิดเมื่อ เกิด แป๊บนึงนะเกิดเมื่อ แป๊บนึงนะกระแสไฟฟ้าเกิดเมื่อเกิดความร้อนต้องมีพูดอีกทีนึงความร้อนกับโลหะ โอเคครับ เอ้ยความร้อนต้องใช้คำว่าระหว่างระหว่างโลหะ แล้วก็จะมี ตอนนี้ปัจจุบันฮิตมากคือโซลาร์เซลล์ นะครับ ก็คือใช้ความไวแสง ความไวแสงนะครับ ของสาร กึ่งตัวนำ เน้นที่คำว่าแสง และสุดท้ายไดนาโม อันนี้ก็คือเครื่องกำเนิดไฟใช้ขดลวดในการทำ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า จากการเหนี่ยวนำนะครับ ของขดลวด โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูสูตรกันต่อ
อะไรนะ
ข้อไหน
อ๋อไม่นะ คืออยู่ดีๆ iPad ผมมันก็เออ
อ่า
พี่ลองเปิดคุณนะพี่
เฮ้ย กวนตีนแล้ว
อ้าวไปเครื่อง ติดเชื้อไอพิว
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่ากูยังไม่เด้งยังไม่ใช่หรอก
ติดเชื้อไอพิว
เฮียนอกจากจะมาสายมึงส่งไวรัสมาให้กูอีกเหรอ เชี่ยจริง
ไม่เกี่ยวกับกูนะไอคิว
ไม่เกี่ยวได้ไง โทษมึงนี่แหละ
มึงเข้า Wi-Fi ไงเมื่อกี้ Wi-Fi มึงสามารถรู้ข้อมูลในเครื่องมึงได้เลย ตัวดัก VPN นี่เอง พวกเว็บไซต์ฟรีทั้งหลาย
ได้ข่าวมันก็เคยเข้า